ในการ ประเมินแผนเปรียบเทียบว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับ เวลาเรา plan หลายๆอันโดยเฉพาะฟิสิกส์นะครับที่ plan จริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีอยู่ 3 อันนะครับที่เป็น index ที่เราใช้คือ conformity index homogeneity index แล้วก็ gradient index ในการประเมิน เดี๋ยวจะมีรายละเอียด 3 อย่างนี้คืออะไร แต่ปกติเวลาเรา evaluate plan เนี่ยเราจะดูอะไรบ้าง เราจะดู coverage ของ PTV ก่อนว่าเกิน 95%ไหม ดูว่ามี cold spot กับ hot spot ปกติ cold spot จะดูว่ามันไม่น้อยกว่า 95 แล้ว max ไม่เกิน 107 นะครับ แล้วก็ดู OAR ไอ้สีแดงๆทางขวามือเนี่ยปกติเราก็ประเมินอยู่แล้ว ถ้าตรงนี้กลุ่มนี้ผ่านเราจะมาดูเปรียบเทียบว่าแผ่นไหนดีกว่ากันเนี่ยก็จะมาดู 3 สิ่งนี้ที่อยู่ซ้ายมือ ปกติเนี่ยการทำ plan เนี่ยนะเราจะดูที่ ทั่วๆไปจะดู conformity index กับ homogeneity index ส่วนตัว gradient เนี่ยจะดูพวก radio surgery ซะเยอะนะครับ ส่วนปัจจัยอื่นที่คิดว่าเราจะประเมินแผนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเวลาของการรักษา ซึ่งไม่ใช่ปัจจัยหลักของการประเมินแผนทั่วไปนะครับ ตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือ conformity index conformity index เนี่ยมันก็คือ ค่าที่พอดีไหม volume ของ treatment แล้วก็ target เทียบกับ target เนี่ย มันตรงกันแค่ไหนเข้าตรงคือถ้ามันตรงกันมากหารกันเท่ากับ1เนี่ยก็คือ ดีที่สุดนะครับ ค่าที่ดีที่สุดคือใกล้กับ1เดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ดูนิดนึงนะครับ ว่าจะทำความเข้าใจกับ conformity index คืออะไรคือรูปร่างตรงกับที่เราวางไว้ จริงๆแล้วตามประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะมีเยอะมากว่า study ต่างๆเขาก็มี conformity index วิธีคิดต่างๆกัน ซึ่ง ก็ไปดูได้นะครับว่าใครใช้อะไรแล้วเราเลือกใช้เราก็ต้องรู้เหตุผลว่าแต่ละชนิดของ conformity index เนี่ย มันมาจากส่วนไหนนะครับ แล้วก็คิดยังไงแล้วเอาไปใช้ ก็อาจจะต้องประเมินให้ถูกว่ามันไว้ มันคำนวณยังไงนะครับ และแต่ละอันก็มีข้อจำกัดและข้อดี แต่จริงๆ ถ้าแนะนำก็แนะนำของ RTOG นะครับ อันบนสุดที่ใช้กันเยอะ จากการรีวิว study นะครับ ก็มีเยอะครับหลายอย่างก็ลองดูก็แล้วกันว่าอ่านบางอัน ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจนะว่าดูอ่านก็โอ้โหบางอันก็ยากเกิน แต่อันเนี้ยเป็นอันที่เอามาอธิบายง่ายๆว่าจริงๆ conformity index จริงๆมันคืออะไรนะครับ ปกติเนี่ยเราจะดู ต้องเข้าใจคำหนึ่งก่อนคือคำว่า coverage ปกติเนี่ยถ้าเราวาดเรามี target ตรงนี้นะครับ แล้วก็วาด planning cover คลุมหมด 100% coverage ก็จะเป็น 100%ก็คือ 1.0 อย่างอันเนี้ยอันที่1เนี่ยก็คือ coverage หมด แต่ว่ามันใหญ่มากเลยคือวาด เกิน normal organ หมดเต็มนะครับ อันนี้คือ coverage ก็อยู่ที่จุด72 แต่ว่า มันก็โดนข้างนอกน้อยนะครับ อันนี้ Coverage แค่ 2%แต่มันอยู่ข้างใน target อันนี้ก็ถือว่า อันนี้ก็ไม่ coverage ไม่ดีนะครับ แต่เดี๋ยวจะดูเรื่อง conformity อันนี้ก็ coverage ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อันสุดท้าย แต่ถ้า coverage เนี่ย สมมติ 100% 95% coverage แค่ 50%อยู่ใน target coverage รูปร่างเหมือนกันก็จริง แต่ว่า coverage 50%เพราะว่ามันไม่ได้วางซ้อนกัน อันนี้ก็คือเหมือนว่า อันนี้มันเหมือน treatment error ถ้าดูตรงนี้นะเปอร์เซ็นต์ coverage ส่วนถ้า coverage เนี่ย ในประเด็นของ coverage เปรียบเทียบกับตัว conformity นะ แล้วก็ conformity เนี่ยในที่ตัวอย่างของที่เอามาให้ดูคือของ ITOG เนาะ ถึงว่าเอาดูอันที่หนึ่งก่อนนะว่าเรา coverage 100%เนี่ยแต่ conformity เนี่ยได้แค่ 2.0 มันไม่ดีนะ coverage ดีก็จริง แต่ว่ารูปร่างเนี่ยมันไม่ตรงกับ target เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบระหว่าง 2 แผ่นนี้เนี่ยเราก็ต้องดูว่าเอออันไหนดีกว่ากัน แต่ว่า ถ้าเรา เปรียบเทียบเนี่ยถามว่าหมอรังสีรักษาจะเลือกอะไร หมอรังสีรักษาก็จะเลือกแผ่นที่ 2 มากกว่าแผ่นที่ 1 นะครับ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ย coverage ได้ 95%แล้วก็ conformity สวยกว่าแค่ 1.2 นะครับ เพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าเทียบ 1 กับ 2 เนี่ย normal organ ก็จะโดน น้อยกว่านะครับ ส่วน 3 กับ 4 เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เขาให้ดูว่า conformity index เนี่ยมันมีจุดอ่อนยังไงนะครับ จุดอ่อนก็คือว่า conformity index 1 ก็ดีที่สุดใช่ไหม1ดี แต่ coverage มันอาจจะได้แค่ 50%เพราะรูปร่างมันตรงกันก็จริงระวางแผนตรงกัน แต่นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรณีที่ว่า
1657 1657 ไปการเงินนะครับ
หมอวาดดีฟิสิกส์ plan เก่งตรงเป๊ะ แต่ตอน set up treatment ไม่ตรง มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือ coverage ไม่มีรูปร่างเรา plan ดียังไง แต่ว่าถ้าวาง target ไม่ตรง มันก็คือไม่ตรง coverage ก็จะน้อย อันนี้ก็คือสิ่งที่เปรียบเทียบให้ดูว่า เวลาเราคำนึงถึง conformity เนี่ยถึงรูปร่างจะดีทุกอย่างเป๊ะ volume ตรงกัน แต่ถ้าเราเซตไม่ดี coverage ไม่ดี มันก็ทำให้ treatment ไม่ดีเช่นเดียวกัน อันนี้ให้ดูตัวอย่างเฉยๆนะครับว่าความเข้าใจของ conformity เห็นไหมว่าอันนี้ conformity เป๊ะเลยหนึ่ง แต่ coverage ไม่ดีก็จบเหมือนกัน อีกอันหนึ่งของ homogeneity index ก็มีเยอะแยะนะครับ แต่ว่าค่าที่ดีที่สุดคือใกล้ศูนย์ เขาจะเปรียบเทียบที่ 2% 98% dose นะครับว่ามันมีความแตกต่างกันเท่าไหร่ คือถ้าสองอันนี้ใกล้กันมาก คือถ้าเท่ากันมันเท่ากับศูนย์พอศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์ก็คือได้ทุกอย่างก็ได้ศูนย์ก็คือ ดีที่สุด แต่ทีนี้เขาก็ดูว่าไอ้สองอันนี้ต่างกันยังไง ถ้ามันต่างกันมากก็คือเนื้อเดียวกันเนี่ยมันจะน้อย แต่ถ้ามันใกล้กันมากคือความมีเนื้อเดียวกันระหว่างภายใน target ที่เราวางเนี่ยก็จะสูงนะครับ อันนี้ก็คือถ้าใกล้ศูนย์คือดี มันก็มีวิธีคิดเยอะแยะนะครับ จะคิดเปอร์เซ็นต์ที่ 5 95 2 หรือ 98 หรืออะไรก็ได้ดีไหมอ่ะมันมีวิธีคิดเยอะแยะตัวหาร เราเลือกแต่ถ้า recommend ICRU 83 ตัวนี้นะ อันบน อันนี้นะครับ ก็คิดที่ 2 กับ 98%อันนี้ recommend เพราะว่าเท่าที่ดู study มาเนี่ยเขาใช้ตัวนี้กันเยอะ ก็คือเนี่ยสมมุติว่าเราขีดเส้นมาปุ๊บเราก็ข้างในเนี่ย ถ้าตรงนี้มันไม่มีความต่างตรงนี้เยอะเนี่ย มันก็จะทำให้ homogeneity สูง อันนี้ดูจาก DVH เนาะ โอเคครับ อีกอันนึงคือ gradient gradient เนี่ยปกติเราจะไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นอกจากเคสที่เป็นพวก radio surgery เพราะว่า ระยะ1เซนติเมตรเนี่ยหรือระยะเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย drop ของโดสที่มีความต่างที่เราต้องการเนี่ยถ้ามันยิ่งมากมันยิ่งสูงประมาณนี้มัน gradient นี่คือ ความแตกต่างการเฉดอะ อย่างเซมสมมุติว่า เราใช้ radio surgery เนี่ยเราต้องการ ความต่าง สมมุติว่าห่างมาแค่นิดเดียวก็คือโดสต้องตกเลย เราต้องการความเข้มข้นตรง target สูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เราก็ต้องมี gradient ที่สูงนะครับตัว gradient ซึ่ง gradient เนี่ยเขาจะไม่ได้มองตัวเดียวเขาจะมองเปรียบเทียบกันเป็นระยะ แล้วเขาก็เปรียบเทียบกันในส่วนของ ความแตกต่างกันในโดสแต่ละเปอร์เซ็นต์มันจะต่างกันนะครับ อันนี้ที่ผมอธิบายไม่เข้าใจก็ถามได้นะ เพราะว่าอันนี้จะยากที่สุดในบรรดาสองอันนั้น แต่ว่าถ้า recommend เนี่ยเขาชอบอันนี้นะ แต่ว่าผมหาตัวอย่างไม่เจอเลยอ่ะไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่นะ gradient เพราะว่ามันเข้าใจยากแล้วก็ paper ไทยอ่ะลอง search ดูไม่ค่อยมีใครทำนะตัวเนี้ย ก็เลยไม่เห็น แต่ถ้ามองตรงนี้จะแสดงให้เห็นนิดนึงว่า เวลาเรา prescription เนี่ยเรากำหนดโดสสมมุติเราต้องการโดส100เอาไม่เอา50 Gray นะ50 Gray คิดที่ 90% isodose อันนี้คือเส้น isodose นะ prescription isodose ถ้าเรา prescription 90%เนี่ย โอกาส gradient ก็จะ น้อยกว่า prescription dose ที่เปอร์เซ็นต์ต่ำกว่า เพราะว่ามันจะ drop เร็วกว่าผมอธิบายยาก <laughs> ยาก ตัวเองอ่านอยู่ตั้งหลายรอบนะ ใครถ้าฟิสิกส์คนไหนเข้าใจอธิบายแทนผมได้ก็ดีนะ เพราะว่าเวลาเรา prescription เนี่ยถ้าเรา prescription ที่ 100% gradient มันจะ drop น้อยกว่า prescription ที่ 80 เวลาเราอยากได้โดส150 Gray เรา prescription ที่ 80 ดีกว่า prescription ที่100ถามมองหน้าหลุยกัน
คืออันนี้นี่ค่าเท่ากับหนึ่งดีที่สุดใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่ดี
หรือเกี่ยวมีไหมมีตัวเลข
มันไม่ใช่ว่าค่าไหนดีที่สุด แต่ว่าระยะ ยิ่งสั้นที่สุดยิ่งดีที่สุด
คือมันน่าจะเป็นคำว่า sharp อ่ะ
sharp เออ
คือเหมือนว่า อ่ะคือพอหมดปุ๊บแล้วมันตกก็อย่างที่หมอน้ำกำหนดอ่ะก็คือใน 50%เนี่ยไม่เกินกี่เซน อย่างเช่นโดสให้ไป7โดสให้7,000ใน1เซนติเมตรห่างออกจาก target เหลือแค่3,500 ถูกไหมคะ ก็คือใน 3,500 มันจะ drop เลยจาก 7,000 ลงเหลือ 3,500 ที่แค่เซนเดียว
อืม
มันจะไม่มีหาง คือมันจะตัดอะจริง ๆ มันจะน่าจะคล้ายๆกับ homogeneity
อืม
เหมือนกันเพียงแต่ว่าใน homogeneity มันจะไม่เกิดใน high dose มันจะต้องใช้ gradient ช่วย มันไม่ homogeneity มันจะเกิดเฉพาะที่เป็น convex เท่านั้น แล้วเราจะ push dose ไม่ได้ คืออันเนี้ยโดสตรงกลางจะขึ้นเป็นแหลมๆ แต่หางต้องแคบ
ก็คือเท่าที่
งงไปอีก งงไปเออ
คือตรงเนี้ย
ลองดู
ประมาณ
เหมือน volume ถ้าสมมติที่ผมบอกเสนอเมื่อกี้เนี่ยครับเสนอว่าถ้าค่าเท่ากับหนึ่งน่าจะดีที่สุดเพราะว่า
อ่า
volume ถ้า volume ของตัวมันตัวตั้งกับตัวหารมันเท่ากันเนี่ยแสดงว่ามัน sharp มาก
อ่า คือ
ใช่อันนี้ถูกไหม
แต่สมมติเอาง่ายๆ ถ้าเป็น homo ไอ้คำว่า PTV อ่ะโดสจะเท่ากันทั้งหมด
อืม
ไอ้คำว่า PTV นะอ่ะเพราะฉะนั้นข้างๆอ่ะมันจะตัดลงมาเส้นตรงๆเลย แต่สมมุติถ้าเราทำในพวก radiosurgery อะค่ะ ในตัว PTV อะโดสมันจะสูงไปถึง100ถึง 120% เป็นเหมือนภูเขายอดสูงๆเนาะ
อืมอืม homogeneity ไม่ได้
แต่ไอหางข้างๆอ่ะพอมันสูงขนาดนั้นอ่ะมันจะเป็นเส้นตรงไม่ได้ มันจะมีหางข้างๆแบบที่หมอน็อปทำไอ้ข้างๆนะคะแต่ว่าเรายังจะต้องกดฐานหางเข้ามาอีก
นะ
อันเนี้ย
อ่ะ
มันต้องช้าที่สุดจริงๆคือถ้า 90 องศาได้ก็ดี
ใช่ต้องชัดอีก
แต่ตรงเนี้ย
อ่ะ
ความชันของตรงเนี้ย จะว่าเป็นความชันก็ได้นะความชันมันต้อง
เหมือนต้องบี้มันเข้ามาอีกใช่ ค่ะ
คือ gradient คือความชันของ
เดี๋ยวนะ โทษรู้ไหม
เขาเรียกว่าความชันของกราฟอะ
คือเอาอันล่างอ่ะ เอาอันเนี้ยโทษนะคะ เอาอันเนี้ย ก็คือต้องดันตัวเนี้ยลงเข้าไปเรื่อยๆแบบจากตรงนี้ลงมาตรงนี้ อันนี้คือจะดีแต่เดี๋ยวว่าตรงกลางมันจะเป็นย่อแหลมๆมันก็เลยใช้ homogeneous ไม่ได้
เพราะฉะนั้นโดยปกติ
gradient จะใช้เฉพาะใน radiosurgery ถ้าดูอย่างนี้นะคะ
แล้ว ถ้าทำปุ๊บ ถ้าอย่างที่ของเราส่วนใหญ่พี่ทำได้ไม่ถึง100แต่ว่าดีที่สุดคือ
คือตอนนี้ล็อกอยู่ที่ 1เซนค่ะสำหรับ
ideal ไหมหนึ่ง
radiosurgery 1 เซนลดลงครึ่งหนึ่งอ่ะ 50%
ไม่ไม่ไม่ index อะ
ถ้าเขาคิดที่คือ
index อะ
volume 50%ก็คือโดส 50% ของที่เราต้องการเทียบกับ
อ่าใช่
เรา
ตัวที่เราต้องการก็คือ 100ใช่ป่ะสมมติ
อ่า
50%ตรงนี้ 100 100ก็อาจจะอยู่ตรงนี้ แต่แล้วถ้า precision ที่ 80%มันจะอยู่ตรงนี้
อ่าแต่ถ้า homogeneity หมอจะใช้ตั้งแต่ 98 กับ 2 เลยเห็นไหมตัวเลขมันจะไม่เหมือนกัน
volume ก้อนเท่านี้ก่อน 50%ก้อนเท่านี้ก่อน
อืม
ถ้าโดส 100% ก้อนเท่านี้นะสมมติ
50% อืม
ถ้าเรา precision dose ที่ 100% มันจะได้ก้อนเท่านี้
อืม
อ่า
แต่ถ้า precision dose ที่ 80% จะได้ก้อนเท่านี้ ตรงนี้มันจะ
มันจะมีหางเผือกข้างๆ
conformal กว่า น้อยกว่า คือโดสความแตกต่างระหว่าง
อ่า
50% กับ 80 มันน้อยกว่า 50% กับ 100
คืออ่ะถ้า100คือมันจะบาน พอ 80มันจะแคบเข้ามา
ใช่ 80 มันจะอยู่แค่นี้
เออจ้ะ
และความชันของการเปลี่ยนแปลงของโดสดูจากกราฟมันจะต่างกัน สมมติว่า 90% ความชันก็ต่างกันเห็นป่ะ ตรงนี้มันจะต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิด precision ที่ 80 กับ precision ที่ 100 เนี่ย ความแตกต่างระหว่างระยะมันจะ ต่างกัน เพราะว่ามันจะความคมอะแต่เรา precision ที่ 40 ไม่ได้มันคมไปมันเข้มไปไม่ได้ มันจะดูจังหวะที่มันตกท้องมากที่สุดประมาณ 80 แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย gradient จะเป็นตัวบอกว่าเราจะควร precision ที่ไหน แล้วถ้า เราทำ precision จุดที่ดีที่สุดแล้ว ระยะที่มัน drop off ของโดสดีที่สุดได้เท่าไหร่ ปกติเราจะพยายามให้น้อยกว่า1เซนแต่บางทีถ้าน้อยกว่านั้นได้ก็ดี แต่ก็คือขึ้นอยู่กับเคสขึ้นอยู่กับกรณีรูปร่างของ target ที่เราทำ
อืม
ยอดที่โรงพยาบาลส่งยอดที่โรงพยาบาล
แล้ว อันนี้จบไปแล้วเนาะอันอยากรู้ว่าไอตัว gradient G gradient index เนี่ยมันใช้กับ brachytherapy ด้วยป่ะ
Brachytherapy มัน sharp อยู่แล้วโดยตัวมันเองหมอ เพราะว่าพอโดสพอมันห่างออกจากซอสเนี่ยมัน
อ๋อ แต่เรา
drop เร็วมาก
แต่เราไม่ได้เอาตัวนี้ไปใช้
ญาติของยอดที่
ไม่ค่ะมันเป็นธรรมชาติของตัว
ญาติยอด
brachy อยู่แล้ว แล้วมันปรับอะไรไม่ได้
อืม
มันเป็นแต่ละชนิดของซอส คือ brachy ปรับไม่ได้ แต่ว่าถ้าไฮไอ external อ่ะมันปรับได้โดยการเปลี่ยนตัวโดสที่เข้า แต่ brachy มันตรงไปตรงมาหมอมันคูณตรงตัว
อืม
เหมือนถ้าโคบอลต์มันก็จะบานกว่าเออริเดียมอย่างเงี้ย เหมือนกับโคบอลต์บานสุด brachy ต่ำลงมามันขึ้นกับความแรงของซอส
อืม
ถ้าเรเดียมก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างของ study เนาะที่เอามาเปรียบเทียบ Medical Tomo IMRT อะไรเงี้ยเขาก็จะมีเรื่องของ homogeneity index conformity ซึ่งก็เปรียบเทียบอย่างนี้แหละว่าดูว่าต่างกัน แล้วก็ compare กัน 2 อย่างว่าเออแต่ละอันต่างกันยังไง P significant ยังไงเวลา study ก็ทำแบบนี้แหละเวลาเปรียบเทียบโดสเนาะ PTV หรือว่าอันนี้เปรียบเทียบ เล็งไอ้ nasopharynx ก็ดูเนี่ย conformity homogeneity index ของ PTV ดูว่าต่างกันไหมเท่าไหร่ significant หรือเปล่าเวลาเขา study ก็จะทำแค่นี้แหละเวลาเปรียบเทียบกัน อาจจะใช้เคสสักกี่เคส10เคส20เคสอะไรก็ตามที่ตาม sample size ที่คำนวณแล้วมาเปรียบเทียบกัน สมมติว่าเรามีแผนอะไรแล้วก็เอามา study เรื่องของโดสได้เขาเรียกอะไรนะ เปรียบเทียบรังสีคณิต เป็น study แบบหนึ่งซึ่งรังสีรักษาทำกันเยอะมากอันหนึ่งนอกจากผลของ Randomized Control Trial หรือ Clinical ต่างๆ เราก็มาเปรียบเทียบตรงนี้ก็ได้ เป็น study ที่ทำได้เร็วแล้วก็ง่าย
รีวิวเอาเออก็เคสมาต่อไป
ส่วนใหญ่จะเป็น retrospective ไม่ใช่ต้องเป็น prospective อะไร
ใช่ค่ะแต่ว่าต้องคุมตัวแปรดีๆนะลูก
ไม่ต้อง random แต่ว่าตัว target ไอตัว sample size ต้องถึงซะส่วนใหญ่
ครับในหน้างานจริงๆอะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่เราหมอเขา accept plan อะไรเงี้ยคือเราไม่ได้ดูตรงหมายถึงว่ามันตัว report ที่จาก planning มันไม่ได้ report ในตัว HICI หรือว่ามีไหม
มี
คือสำหรับ precision นะคะมี แต่ว่าของตัวเลอะไม่มี
อืม
แต่ทีเนี้ยเนี่ยเวลาเราดูอ่ะเราจะดูค่าที่เทียบเคียง อย่างเช่นสมมุติว่า target หมอ coverage 95 หมอ max dose 105 แปลว่า มัน conform
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้า max dose 109 conform ก็จะลดลง พอเรามาหารตามตัวเลขอะตัวเลขมันจะออกอยู่แล้ว ถ้าเราจะคิดตัวเลขนะ
อืม
เพียงแต่ว่าทางของเราอ่ะ เราไม่ได้กำหนดค่า criteria มา อย่างเช่นสมมุติถ้าหมอกำหนดกับฟิสิกส์มาว่าเคสนี้ homogeneity หมอน็อตบอกว่าต้องใกล้ศูนย์หมอบอกว่า homogeneity ต้องไม่เกิน 0.5 ของ PT ของ GTV อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอกำหนดมาเราก็จะหาค่าเราก็จะใส่เข้าไปเป็น report ได้
อืม
คือตรงนี้เราสามารถกำหนดได้ แต่ปกติเราจะดูอย่างน้อยตัวหลักเนี่ยจะเป็นเรื่องของ dose coverage hotspot cold spot แล้วก็ OAR ที่เป็นอยู่ในกรอบแดงที่เราเห็นเนี่ย
ใช่มันแทนเป็นเราดูฝั่งนู้นนะคะหมอ
เราดูตรงนี้เป็นหลัก แต่ตัวนี้เป็นตัวประกอบว่าถ้าตรงนี้ผ่าน
เราไม่ได้ดูเป็น index
แต่ปกติตรงนี้เราไม่ได้ใช้มากนักเนาะนอกจากจะใช้เปรียบเทียบว่าอันไหนดีกว่ากัน
อ่า
ในเมื่อทุกคนผ่านหมด แผนโดสก็ผ่านแผนOAR ก็ผ่านแต่ว่าแผนสองแผนนี้อันไหนดีกว่ากันเพื่อมาเทียบด้วยไอ้พวกเนี้ย
อ๋อ
ก็ดูทั้ง planning ทั้งเครื่องฉายอะไรพวกนี้ด้วยนะว่ามันให้ HHI CI หรือ GI ที่แตกต่างกันในพวกนี้นะ
แต่ GI
ทั้ง
เล่จะทำ
ปกติไม่ค่อยดูกันนะเพราะว่ามันไม่ได้บอกอะไรมากใช่
เล่นะครับ ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ต้องใส่ คู่นะครับ
ไม่ นอกจากเปรียบเทียบระหว่างว่า เช่นว่า radio surgery ใช้ leaf ใหญ่กับ leaf เล็กใช้ energy ต่างกัน มัน gradient ต่างกันไหมในเคสนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีการ study ลักษณะแบบเปรียบเทียบกันเองระหว่าง radio surgery กับ radio surgery ด้วยกัน เพียงแต่ว่า อุปกรณ์ต่างกันใช้ CyberKnife กับใช้ตัว gantry base อย่างอื่น หรือว่าใช้ อย่างที่บอกใช้ leaf หรือใช้ cone อะไรเงี้ยเขาก็มาเปรียบเทียบกันว่าใช้ leaf ใช้ cone gradient มันต่างกันแค่ไหน
ถ้าเราใช้ cone อะ GI เราดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่า treatment time เราขึ้นครึ่งหนึ่งนะ อย่างเงี้ยรับไหม มันต้องคุยกันนะคะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของประเด็นของ treatment time เข้ามาเป็นปัจจัยที่ไม่ใช่ปัจจัยหลักแต่ว่ามันก็ต้องมาคิดบ้างก็คือปัจจัยเนี่ยที่ผมเขียนเนี่ยก็คือ สิ่งที่เราพิจารณาโดยรวมของการ planning หรือ plan ที่เกิดขึ้นในคนไข้ ก็คือเรื่อง coverage cold spot OAR นี่อันหนึ่งเรื่อง treatment time ส่วนหนึ่งแล้วก็ index ที่เกิดขึ้น ซึ่ง index ที่จะใช้เป็น conventional dose ก็เป็น conformity กับ homogeneity ส่วนพวก radio surgery จะดู gradient เป็นดูคุณภาพของการรักษา เพราะว่าตัว homogeneity เนี่ยใน radio surgery จะไม่ดี เพราะว่าเขาบอกว่าตัว hotspot ใน target ที่เป็น GTV สามารถจะเพิ่มขึ้นสูงได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้100กว่า 150 110 130 ก็ได้
125 135
ซึ่งในเป็น conventional เนี่ยเขามักจะไม่ให้เกิน 107 ในการทำ hotspot แต่เราก็เกินนะ110 ก็โอเค
อืม สมมุติอย่างเงี้ยสมมติ radiosurgery สมมุติว่าหมอวาดมา13ก้อนอย่างเงี้ย หมอเอา homogeneity ทุกเอา conform ทุกก้อนติ๊กกระต่ายเลยนึกออกไหมหมอว่ามันก็มีหลายเหตุผลนะคะ แต่ถ้าก้อนเดียวอ่ะ เก็บให้ครบอันเนี้ย เป็นเหตุเป็นผล ต้องการ cure จริงๆ ต้องการหรือว่า ถ้าคนไข้เคยฉายมาแล้วเป็น meta แบบฉายซ้ำที่เดิม GI ก็อาจจะดี เพราะว่าต้องแบบทั้งสูงแล้วก็ทั้งแบบกระชับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แล้วแต่เหตุผลนะคะ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะมาลงว่า treatment time
ใช่ โอเค เรียบร้อย มีคำถามไหมครับ ขอบคุณครับ
ฮะไม่เขาถามก่อนเราอย่าเพิ่งจบสิ
ขอบคุณเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้สิ
ไอเดีย
เนี้ยเลย ศูนย์ระดับเลย
โอเค นั่ง
ก็จะมาดูว่าแผนกเราจะใช้พวกนี้ในการวางมาตรฐานการทำงานว่าแต่ละเคสมาตรฐานจะเอาเท่าไหร่ Head and Neck จะเอา coverage กี่เปอร์เซ็นต์ hot cold limit ที่เท่าไหร่ หมอจะได้ไม่ต้องพูดมากไงหมอวาดเสร็จปุ๊บฟิสิกส์ก็ต้องรู้ว่า OAR คืออะไร
คือ
คืออะไร
อย่างตอนเนี้ยอย่างตอนนี้ที่มีของศิริราชที่เขาทำ lung ที่ให้ทำแผนที่เขาจะ present ที่จะมีประชุมเกี่ยวกับ lung อะค่ะ ไปดู criteria เขาแล้วอะเขา max 107นะ แต่ว่าตัว target อะเขา coverage เขาไม่ได้เอา 95 ที่ 100% โดสนะเขาเอาที่ 95 ที่ 95% โดส ก็คือ target ที่เขาให้เรามาคือ 6,000 แต่ว่าสิ่งที่เขาให้ผ่านก็คือ 5,700 95% แต่ max อะเขาดัน 107
อืม
แต่ที่ในแง่ของที่ทำงานเราตอนเนี้ยเราอยู่ที่ 6,095
อืม
แล้ว max เราขึ้นไปเป็น 110 ก็ถามว่าทางทีมแพทย์จะปรับไหมหรือทีมแพทย์เห็นยังไงเนี่ยหมอต้องให้ criteria แล้วเดี๋ยวเราก็จะ run ตามอยู่แล้วค่ะ
อืม
คือถ้าแผนกเซตตรงนี้ได้นะ ผมก็ตัดสินใจง่ายด้วยว่าเออยังไงฟิสิกส์ก็ง่ายด้วยไม่ต้องมานั่ง ตัดสินใจกันเป็นรอบๆว่าเออจะเอายังไง นอกจากเคสที่ plan ไม่ผ่านจริงๆ เราค่อยมาตัดสินใจอีกที
อืม
ก็แล้วแต่พีเซตเลยว่าแต่ว่าก็ต้องให้ฟิสิกส์น่าจะเป็นตัวหลักเนาะในการทำ
ไม่ก็รีวิวทางหมอรีวิว paper มาอะไรอย่างเงี้ยพอเรา run เสร็จฟิสิกส์ก็จะลงไปทุกเทคแล้วว่าตัวนี้treatment time เราจะ
คือ
เฉลี่ยประมาณนี้
ผมมองว่าอันเนี้ยคนที่บีบที่สุดคือฟิสิกส์ คือผมไม่อยากกำหนดในสิ่งที่ฟิสิกส์ทำไม่ได้
อ่า
ถ้าผมบีบมากเกินไปฟิสิกส์จะ plan ไม่ผ่านและจะเครียด
ฟิสิกส์ ฟิสิกส์ทำได้แต่มันไปกระแทกตัวล่างมันอะค่ะ
มันก็จะเครียดแล้ว
ใช่
สมมติว่า treatment time tech เครียดไหมล่ะถ้าสมมติว่า
แต่ถ้า
plan เยอะแล้ว
แต่ถ้าหมอบีบ criteria tech ก็บีบ
treat นาน
time ฟิสิกส์ก็ต้อง by มันไม่ได้ไง
ใช่ไหม
อืม
เราก็จะพยายามแหละ
เลย เลย2 ทุ่มครึ่ง เลย
คือตอนนี้เราโดนบีบสอง
เครียด เครียด
ทางไงถูกไหมตอนนี้ก็คือตอนนี้ถ้าในหลักก็คือเราบีบ
อืม
treatment time กันอยู่ เพราะว่ามันจะมีปัญหาถ้าคนไข้ไม่ได้จริงมันก็ทุกอย่างแผนที่สวยมันก็คือจบ
อืม
ก็ใช้งานไม่ได้ไงอันนี้เราก็เข้าใจตอนนี้เราหนักๆอยู่ที่ treatment time แหละพูดตรงๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยปัจจัยหลักที่เราพิจารณาการประเมินแผนการรักษาหรือว่าสิ่งที่เราให้คนไข้เนี่ยก็คือเรื่อง treatment time ถูกไหม ว่าตอนนี้เราไม่เกิน15นาที
ไม่ถึงแล้ว best เราไม่ถึง10แล้ว
ก็คือตอนนี้เราเอา10นาทีเป็นหลักแผนสวยไม่สวยไม่ได้แต่ห้ามเกิน10นาที
best ประมาณ 6ใช่ ประมาณ แต่คือตอนนี้เราจะมีวิธีการก็คือเราจะย้ายห้อง จะหนีห้อง ก็คือสมมติว่าถ้าเราไม่รอดห้องนี้เราจะปรับห้องเลย
อันนี้คงต้องคุยกันระหว่างสหวิชาชีพนะว่าจะเอายังไงกัน
ตอนนี้ที่เป็น ใช
อัน่นี้ผมไม่คงไม่ฟันธงหรอกวันนี้เพราะว่านี่แค่ไปดูว่าเราประเมินอะไรจากอะไร
อืม
แล้วก็มีปัจจัยอะไรเกี่ยวข้อง แล้วแผนกเราควรจะอยู่ตรงไหนก็คงต้องประชุมกันอีกทีหนึ่งว่
เพราะเครื่องเรามันหลากหลายไง
อืม
าจะวางยังไง
สงสัยต้องสตาร์ทด้วย treatment time เป็นหลักก่อนเนอะ
ในการรักษา
อย่างเมื่อวานหมอพีถามว่าทำไม plan เร็วก็คือคำตอบคือ Head and Neck ใน tomo มันไว
อืม
มันสวยด้วยแหละไม่ใช่แค่ไว
อ่ะ
แต่ถ้า Head and Neck in freeze ก็นั่ง3 วัน
โอเค อ่ะที่มีคนถามเพิ่มเติมอะไรไหมครับผมเออ
ไม่มีจะปิดประชุมแล้วอ่ะให้หมอพีปิดประชุม
โอเคถ้างั้นก็ขอบคุณหมอน็อตด้วยนะครับ
ให้ อันนี้ครับขอบคุณครับ